ครับพี่น้องสุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่เด้อความเจ็บยาสะไดความไข่ยาสมี ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก ทุกท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพร นามบุดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้า นะครับเป็นรุ่น LC508 DI Special นะครับตัว SP นะครับ <coughs> คันนี้อยู่ราคาที่ 179,000 บาทนะครับเปลี่ยนแหวนมาแล้วนะครับเครื่องดี นะครับเครื่องเกียร์ดีครับพี่น้อง นะครับอุปกรณ์มีอยู่2ชิ้น นะครับด้านหน้าตาสร้าง ครับกับพันพ่วนเป็นพาน5225นะครับ เป็นรถไร่นะครับรถไร่ ยางประมาณ 50% นะครับไม่สวยนะครับพี่น้อง เฮ็ดเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับสภาพภายนอก เมื่อคืนกะรีวิวพี่น้องเบิ้ง นะครับ หลายๆคนกะโทรมาอยากเบิ้งรูปยามเว้นนะครับ เบิ่งยางหลัง <coughs> ยางหลังกะ บ่งามนะครับแต่ยังใช้ได้นะครับพี่น้อง กระทะล้อข้างนี้มันมีรอยร้าวนะครับเพิ่นเชื่อมไว้ มีผุที่เดียวนะครับ อันนี้มันเป็น <coughs> ซื่อๆ มีผุที่นี่นะครับหน่อยหนึ่ง179,000 บาท นะครับ อุปกรณ์2อย่าง ปี53นะครับ เอกสารรอประมาณ20วันนะครับเล่ม รอ จากศรีสวัสดิ์นะครับ ตัว C5 DI Special สิมีฝาหลังตัวนี้นะครับ จะเป็น47แล้วนะครับตัวนี้จะเป็น LC 708แล้วนะครับ สวยๆนะครับท้าย สิ้นหล่อบ่หัว ผันเป็นรุ่น DH 225 E Pro พี่น้องอย่าเอาไปใส่ไปซอยนะครับ โทรมาหากันหรือว่า พี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับ อยากเอาไป หมุนต่อเอากำไรต่อกะโทรมาหากันนะครับ รถเป็นรถสีเดิมครับ สีเดิมทั้งคัน เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับอ่ะมิวสิก สีเดิม179,000 บาท เครื่องนิ่มนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบโฟวินเบิ้งครับ ดัน แรงนะครับเครื่องยังเจ๋วๆเลยนะครับ179,000 บาท เป็น DI Special นะพี่น้อง เกียร์ซีมี หอนนิดนึงนิดเดียว มีเสียงนิดเดียวนะครับ พี่น้องกับ ผู้สนใจ LC 508ผมว่ารุ่นนี้บ่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้บ่ผิดหวัง เพราะว่าเป็นตัว DI Special นะครับตัวพิเศษ ก่อนที่จะเป็น L4708 นะครับ เครื่องไม่ไอไม่ดัน พี่น้องสนใจโทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 นะครับ พี่น้องขอบพระคุณหลายๆ ผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรับเบิ่งนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ